ลุงครับลุงรัตน์ครับสวัสดีครับลุงครับ
ครับสวัสดีครับ <chuckles>
ครับผมวันนี้เดี๋ยวขอความรู้ฝากพี่ฝากน้องหน่อยครับลุง
ครับ
ลุงรัตน์เองเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับลุง
ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วเริ่มเริ่มแบบไหนครับลุง
เริ่มก็ซื้อสามแม่ลูก
ครับ
สามแม่ลูกก็แค่นั้นแหละ เลี้ยงดูอยู่ปีหนึ่งเออพอเห็นว่าเขาท่าดีก็ซื้อแม่สาวงัวอายุปีหนึ่งน่ะ
คือตอนแรกลุงยังไม่แน่ใจใช่ไหมลุงว่ามันจะโอเคหรือเปล่า
ครับ ครับ
ก็เลยซื้อสามสามแม่ก่อน
ครับ
อ๋อหลังจากเลี้ยงไปหนึ่งปีคือมัน
เออ
โอเคละรู้ว่าเราไปได้ละซื้อต่ออีกห้าแม่ทีนี้
ครับ เออ ครับ ครับ ซื้อห้าแม่สาวครับ
ครับ
ซื้องัวตัวเมีย
อ๋อเป็นแม่สาว
ซื้องัวตัวเมียลูกงัวนะครับ
ครับ
ลูกงัวปีหนึ่ง
ปีหนึ่งถึงจะได้ผสม
ไออายุปีหนึ่ง
อ๋อแล้วเราเลี้ยงต่อไปอีกเท่าไหร่ครับลุงถึงจะได้ผสมครับ
ก็เลี้ยงต่ออีกปีหนึ่งก็เป็นทับ
เป็นทับแล้วท้องอีกหนึ่งปีเกือบเกือบปี
ครับ ท้องอีกเก้าเดือนหรือสิบเดือนน่ะ
เก้าเดือน ครับ
ถึงจะออกลูก
ถึงจะออกลูก
ครับ ก็ใช้เวลาตัวหนึ่งก็สามปีแหละเนาะ
ครับ
กว่าจะออกลูก
เมื่อก่อนลุงรัตน์ทำงานอะไรครับผม
ก็รับจ้างทั่วไปอ่ะ
รับจ้างทั่วไปเอาแล้วคิดยังไงถึงถึงมาหันมาเลี้ยงวัวได้ล่ะครับลุง
ครับ ก็เบื่อเป็นลูกน้องเขา เบื่อรับจ้างเขา
อ๋อ
<chuckles> ก็เลย
ก็เลยมองมาหาอาชีพเลี้ยงวัว
ลอง เออก็ลองลองเลี้ยงงัวดู
ครับ
เออ ก็เข้าท่าดี
มันได้ลูกปีละตัวไหมครับฝูงของลุง
ก็แม่ถ้าเป็นแม่งัวแล้วก็ได้ปีละตัว
อ๋อก็แสดงว่ามันก็สองสามเดือนก็ได้ผสมใช่ไหมครับลุง
ครับ เออ สาม สามแม่แรกก็ปีปีละสามตัว
อ๋อเพราะว่าเรามีสามแม่
และ และแล้วก็พอมาอีกสองปี
ครับ
พองัวสาวท้องก็ก็ปีละแปดตัว
ครับผม
เออแล้วแต่จะตัวผู้เยอะหรือตัว
ลุงครับปีหนึ่งนี่เราจะได้ลูกวัวประมาณกี่ตัวครับลุง
ก็แล้วแต่มีแม่งัวเยอะนะเท่า
ตอนนี้มีกี่ตัวครับลุง
แม่งัวผมก็ไม่ได้เช็คสักทีถึงสามสิบประมาณสามสิบอ่ะ
อ๋อได้ลูกเหรอครับลุง
ได้ลูกก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ อาจจะตายมั่งก็ตัวสองตัวสามตัว
ตัวสองตัว
อืม
ครับแค่นี้ไม่ได้เยอะ
ครับ ครับ บางทีมันออกก่อนกำหนดมั่ง
อ๋อ
บางทีมันไม่สมบูรณ์นะ
แต่ถ้าเราขายทั้งหมดนี่ถ้าตีสักตัวละสองหมื่นนี่ปีหนึ่งก็ห้าหกแสนได้นะลุงเนาะ
ก็อยู่
ถ้าขายทั้งหมด
ขายเท่ามันได้ยี่สิบตัว
ยี่สิบตัว
ยี่สิบตัวเราก็ตีซะตัวละสองหมื่นเอาสองหมื่นห้า
อย่างต่ำๆ
ครับยังต่ำๆก็ตัวละสองหมื่นเอา
ครับ
อืม
ถ้าเรารอถึงสองหมื่นห้าเราก็จะได้ห้าแสน
ครับ
คิดง่ายๆแบบนี้ใช่ไหมครับลุง
อืมครับ
ขายไปแล้วแม่ยังเหลืออยู่เท่าเดิม
ครับ
อ๋อ การเลี้ยงวัวนี่สามารถมีรถมีบ้านเหมือนคนอื่นได้ไหมลุงเหมือนคนที่ทำงานโรงงานได้ไหมครับ
ก็ผมก็มีซื้อที่
ซื้อที่
แล้วก็ยกบ้าน
สร้างบ้าน
อ่าแล้วก็ซื้อรถก็เพราะงัวทั้งนั้นแหละ
โอ้โห
ไม่ได้เอาเงินที่อื่นมาซื้อหรอก <laughs>
มีทุกอย่างได้เพราะเลี้ยงวัว
ครับ
ถ้าเกิดว่าทำงานอย่างถ้าลุงทำงานเหมือนเดิมนี่คิดว่าจะได้ไหมครับลุง
ทำงานอยู่สิบปีผมเก็บเงินได้เก้าหมื่น
สิบปีเก้าหมื่น
ครับ
แล้วแล้วเลี้ยงวัวสิบปีผ่านมาล่ะลุงถ้าเทียบกัน
โอ้ยผิดกันเยอะเลย
อ๋อ
ครับ ทำงานสิบปีเก็บได้เก้าหมื่น
ครับ
แล้วก็เอามาลงทุนซื้องัวเนี่ย
ครับ
มันไม่พอละเก้าหมื่นนะ
ไม่พอ
ไปยืมพี่
อ๋อ
ยืมพี่เพิ่มอีก
ถือว่ามาถูกทางไหมครับลุง
ครับคิดว่าถูกนะครับเพราะทำอย่างอื่นผมไม่เคยมีได้อย่างนี้หรอก
อ๋อครับถ้าไอพ่อแม่พี่น้องคนไหนวางแผนหรือว่ามีพื้นที่ได้นี่ก็น่าเลี้ยงเนาะลุงเนาะ
<chuckles> ครับ
ครับน่าเลี้ยง
โอ้ถ้ามีที่เลี้ยงอะเลี้ยงได้เลย
ครับ
พอแต่มันเหนื่อยหน่อย
แต่มันเหนื่อยหน่อย
<chuckles>
มันไม่มีวันหยุด
ครับ ครับ
เอาแล้วถ้าอย่างลุงจะไปธุระนี่ใครเลี้ยงให้ครับลุงหาใครเลี้ยงแทนครับทีนี้
ก็ต้องจ้างเขา
อ๋อถ้าวัววัว
หาจ้างจ้างคนเลี้ยงเอา
วัวเยอะๆอย่างนี้นี่เดือนเท่าไหร่เอ้ยวันเท่าไหร่ครับลุง
ก็แล้วแต่ตกลงกับเขาเราจะให้เขาวันละสามร้อยหรือห้าร้อยก็แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่คุยกันแล้วแต่หาคนเลี้ยงได้
ครับแล้วแต่ครับ
อ๋อเราต้องจ้างเขาเวลาที่หาคนไม่มีมันมีธุระ
ครับ ครับ บางทีมีธุระไปก็จ้าง
มันติดอยู่อย่างเดียวใช่ไหมครับลุงไอ้ตรงที่มันจะเราจะไม่มีวันหยุด
ครับแต่ถ้าเรามีพี่น้องมีลูกเต้าพอช่วยเลี้ยงได้มันก็ไม่เป็นไร
ครับ
ไอ้แบบผมอยู่สองคนตายายเนาะจะไปไหนก็ต้องจ้างเขาเลี้ยง
อ๋อ มันจะยากตรงนี้แค่นั้นเอง
ครับ
แต่จุดอื่นล่ะลุงจุดอื่น
จุดอื่นก็ไม่เห็นมีอะไรยาก
ปวดหัวไม่มีไม่สบายใจเหมือนเราทำงานโรงงานไหม
<chuckles> ไม่อะ
ไม่มี
ปกติ <chuckles>
ครับแล้วลุงเดินเลี้ยงหรือว่าขับรถเลี้ยงครับลุง
ก็
ปกติแล้ว
ก็เอามอไซค์ไปนะครับ
อ๋อเอามอเตอร์ไซค์มาขับเลี้ยงเอา
เอามอไซค์ไปก็ไปจอดแล้วก็ยืนลัดยืนลัดยืนต้อน
ครับ
บางทีก็เอามอไซค์วิ่งลัดวิ่งต้อนเอา
อ๋อแต่แรกๆนี่คือเดิน
ครับปีแรกๆก็เดินเพราะยังยังไม่รู้ช่องทางเลี้ยง
เดิน อ๋อทีนี้พอเราเลี้ยงชินแล้วก็มอไซค์เลยทีนี้
ครับใช้มอไซค์เลย
ครับ
ลัดตรงนู้นลัดตรงนี้
พ่อค้ามาขอแบ่งบ่อยไหมครับลุง
<chuckles> ก็มาถามซื้อเรื่อยแหละครับ
ถามซื้อเรื่อย
ครับ
ไม่มีแต่ตัวจะขาย
ครับมันไม่มีตัวจะขายเพราะ
แม่ลูกนี่แบ่งออกบ่อยไหมครับลุงแม่ลูก
แม่ลูกนี่ส่วนมากผมจะขายให้พวกพี่น้องอ่ะ
พี่น้องกัน
เออครับแบบเขามาขอแบ่งไปเลี้ยงเขาเห็นเราเลี้ยง
อ๋อ จะแบ่งเฉพาะตัวผู้เหรอครับลุงส่วนมากแล้ว
ส่วนมากผมขายให้พ่อค้าจะขายแต่ตัวผู้
ครับ
อืมแต่ตัวเมียแม่ลูกนี่ผมจะแบ่งให้สำหรับพวกเพื่อนฝูงพวกพี่น้อง
ครับ อันไหนขายง่ายกว่ากันครับลุงระหว่างแม่ลูกกับ ตัวผู้ที่เขาจะเอาไปชำเอาไปขุนครับลุง
ตัว มันก็พอกันแหละครับ ตัวตัวผู้นี่พอพ่อค้าเขาจะซื้อไปขุน
แล้วแต่ช่วงเหรอครับลุง ครับ
แต่ไอ้พวกแม่ลูกนี่พวกพี่น้องมันอยากได้มันเห็นเรามี
ครับ
ว่ามีก็เพราะงัวก็เลยอยากจะเลี้ยงกัน
อ๋อ เหมือนกับว่าลุงก็เป็นตัวอย่างให้เขาเห็นส่วนหนึ่ง
เออ ครับ ครับเขาก็เลยจะเอามั่ง
ครับ
มาขอแบ่งกันแม่สองแม่บางคน
อ๋อ แล้วเขาซื้อแล้วฝากลุงเลี้ยงเหมือนเดิมไหมครับลุง
มีมีครับมีอยู่สองเจ้าอะฝากเลี้ยงเนี่ย
แล้วคิดยังไงล่ะครับลุง
แม่หนึ่ง ผมก็เลี้ยงให้เขาเฉยๆ แต่เขาก็มีน้ำใจคือเขาก็เอาข้าวสารมาให้มั่ง
อ๋อ ครับ
เอาซื้อของซื้ออะไรมาให้
อ๋อ เราก็ถือว่าพี่น้องกันไม่ได้รับของคนอื่น
เออแบบเออพี่น้องกันครับ
ครับ
เออ
เยอะนะครับลุงเนาะ
ครับ
หลายตัวแล้วตอนที่ช่วงพีคสุดมีกี่ตัวครับลุง
เออ
ปีนู้นที่เยอะๆครับที่ลุงบอกผมครับ
ที่เยอะๆนู่นก็ เลี้ยงถึงร้อยสามสิบแล้วว่า
ร้อยสามสิบตัว
ครับ ครับ
อู้เยอะนะครับลุง
ร้อยสามสิบก็พอดี จะสะสมไว้สร้างบ้าน
อ๋อ ลุงเลยขาย
เออ
ขายออกเยอะไหมครับลุงตอนนั้น
ก็เลย ขายไปสี่สิบกว่าตัว
สี่สิบกว่าตัว
ครับ
ตอนช่วงถูกหรือช่วงแพงครับลุง
ก็ช่วงช่วง ปกติอะครับ
ก็ได้เกือบล้านหรือเป็นล้านเลย
ไม่ไม่ไม่ถูกไม่แพง
ตอนนั้นได้เป็นล้านใช่ไหมครับ
มัน ยกบ้านไปมันหมดไปเจ็ดแปดแสนนะครับ
ครับ ก็ยังเหลือเงินอยู่เดี๋ยวเพราะว่าขายเป็นสี่สิบตัว
ก็ ก็ทำบ้านหมดเลยครับ
โอ้
<chuckles> ซื้อไอ้นู่นใส่ซื้อไอ้นี่ใส่ติด
ก็แสดงว่าบ้านลุงน่าจะหมดมากกว่านั้นนะเนาะ
ติดแอร์ ติดแอร์หมด <chuckles>
ครับ
สองห้องติดสองห้อง
มีรถมีบ้านมีทุกอย่างพอเลี้ยงวัวได้
ซื้อฝึก ครับ ก็เอาปีละอย่าง นี่ปีที่แล้วก็ซื้อรถเก่าคันหนึ่ง หกหมื่น
ครับ หกหมื่น
แล้วปีนี้ก็ซื้อรถใหม่ก็ไม่ใหม่แล้วครับมือสอง
อ๋อ
สามแสนห้า
สามแสนกว่า
ครับ
เดี๋ยวว่าจะให้ลุงพาเดินดูวัวตัวผู้ที่ว่าสักราคาสองหมื่นกว่าได้ไหมครับลุง
<chuckles> ก็อยากได้ อยากได้ ราคาสองหมื่นกว่าบาทมันก็เป็นงัวตัวผู้
ครับที่ว่าขายออกพวกอะไรเนี่ยครับวัวตัวผู้ครับ
อ๋อครับมันมันได้กำหนดแล้วเพราะมันได้น้องกันแล้ว
อ๋อ พอมีน้องเราก็ขายออก
เออ ครับมันมีอยู่สามเหลืออยู่สามตัว
ครับ
ก็เลยถ้ามีใครสนใจก็เอา
อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องดูก็ได้ครับลุง เผื่อมีใครอยากเอาไปชำหรือว่าพ่อค้าเห็นว่าเออมันจะไปต่อได้อะไรอย่างนี้ครับ
เออ เออ
เดี๋ยวจะได้ขอเบอร์ลุงไว้ครับ เอาเบอร์ลงไว้
มัน
เอาพิกัดลงไว้เผื่อพี่น้องโทรหา
มันมี ขายขายควบเลยนะสี่สามตัว
ครับ
วันมีสามตัวสามตัวนี่ตัวละยี่สิบห้าเลย
ไอ้นี่ราคาเผื่อต่อไหมลุง
ไม่ให้ไม่แบ่ง ไม่ไม่ต่อครับ
เอาคือถ้าใคร
เออ
เห็นว่าโอเคก็คือราคานี้เอาไปเลย
ครับเอาไปเลย
อ๋อ
ก็
ถ้ายังไม่ถึงก็เอาไว้ก่อน
เพราะมันมันมี ใหญ่เล็ก
อ๋อเราไม่ได้ร้องเผื่อต่อใช่ไหมครับลุง
กันมั่งอ่าครับ เราเฉลี่ยควบกันไปเลย
ครับ
แบบผอมมั่งอ้วนมั่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางคนเขาร้องเผื่อต่อใช่ไหมลุงแต่นี่คือเราร้องราคานั้นเลย
ครับ เราร้องราคาเดิมๆไอ้ ขาดตัวกันเลย
ครับราคาขาดตัวเลย
เออเพราะเราไม่ต้องมาร้องเผื่อให้เขาต่อ
พวกนี้นี่พื้นฐานแม่วัวจากแม่วัวอะไรครับลุง
มันมีแม่งัวผมซื้อสามตัวแรกมันจะมี ลูกกระทบตัวหนึ่งแล้วก็ คือบาบามั่นผสมบาซินนะ
ครับอ๋อเห็นบางตัวติดหูบางตัวหูสั้นใช่ไหมลุง
ตัวหนึ่ง แล้วก็แม่ แม่แม่ไทยใหญ่ตัวหนึ่ง
ครับ
ไทยใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ จะเป็นไอ้ งัวบามั่นแหละครับ
ครับ
เนี่ยพวกลูกหลานมันทั้งนั้นแหละ
อ๋อพวกนี้มีแต่พวกลูกหลานที่เราเริ่มทั้งนั้นเลย
แต่ ครับแต่พ่อมันผมเปลี่ยนเรื่อย
อ๋อเราเปลี่ยนพ่ออาศัยว่าเปลี่ยนพ่อเอา
พ่อมันผม เมื่อปีแรกๆนี่ผมจะใช้พ่อบามั่นตัวใหญ่
ครับ
ครับ แล้วก็มาพอปีสองนี่ จะ มาเปลี่ยนไอ้พ่อบาซิน
อ๋อลุงครับผมเห็นบางตัวมันเป็นลำปีนี่ลุงรักษายังไงครับลุง
พ่อบาซิน เออ ก็ผมก็ ไอ้ หมอสัตวแพทย์ให้วัคซีนมาฉีดมันก็เอาไม่อยู่
ครับ
ผมก็เลยซื้อไอ้พวกยาแก้อักเสบแก้บวมเนี่ยมาฉีด
มาฉีดใช่ไหมครับลุงอ๋อ
ครับ
มันมันมันติดตัวอื่นไหมครับลุง
มันมันมันก็เป็นเป็นอยู่ครับเพราะอันนี้มันโรคโรคติดต่อ
ครับ
แต่ของผมมันจะเป็นบางตัวบางตัวก็ไม่เป็น
บางตัวเป็น บางตัวไม่เป็น
ครับ
เป็นมากเป็นน้อยเท่ากันไหมลุงไม่เท่า
มัน ไม่เท่ากันบางตัวก็เป็นนิดๆหน่อยๆบางตัวก็เป็นเยอะ
อ๋อ ครับ มีตายจากลำปีบ้างไหมครับลุงของลุง
ของผมไม่ตายเลย
ไม่มี
ครับ
ผมถามฝูงของพี่ต้อยก็ไม่มีตายสักตัว
เออไม่มีตายอ่ะ
แต่ว่ามันมาตอนแรกๆคือ
เนี่ยมันจะเป็นนิดๆหน่อยๆเป็นตุ่มสองตุ่มอย่างเงี้ย
ครับลูกมันมาแรกๆเราก็ตื่นนะลุงเนาะ
เออ ครับ
เพราะว่าเราเห็นในเฟซเพื่อนเฟซบางคนบอกว่าตายเนาะ
เออ ครับ ครับ
เพราะว่ามันของใหม่ด้วยนะลุง
มันเขาว่าที่ที่อื่นเขาว่ามีตายอยู่
ครับ
ส่วนมากจะเป็นลูกงัวนะ
ครับ
งัวใหญ่ก็จะน้อย ที่จะตายเนี่ยเนี่ยมันเป็นปีที่แล้วเนี่ยตัวเนี้ย
หรือว่าของคน ลุงครับหรือว่าของเรามันเป็นไร่ทุ่งด้วยมันก็เลยร่างกายแข็งแรง
เออน่าจะ น่าจะ
แล้วพวกนี้ลุงได้ฉีดยาพวกฆ่าพยาธิพวกอะไรบ้างไหมครับลุง
ฉีดครับ
อ๋อฉีดเหมือนกัน
ฉีดครับ
จับยังไงล่ะครับลุงมันเป็นไร่ไร่ทุ่งแบบนี้ครับ
โอ้ยผมเข้าคอกผมก็เอาเชือกคล้องเอา
อ๋อเชือกคล้องเอา
คล้องแล้วก็ฉีดฉีดฉีด
มาแล้วลุงตัวนี้มาหาแล้วมันคุ้นมากเลย
ครับ คุณ
คุ้น
<laughs> ท้อง
ไล่ทุ่งแต่ว่ามันคุ้นนะลุงเนาะ
ครับครับ
ลองลุงลองยืนเทียบให้ผมหน่อยครับมันสูงประมาณเท่าไหร่ครับเฟรมไอ้ตัวนี้
โอ้โหผมสูงร้อยหกสิบ
ลุงสูงร้อยหกสิบ ตัวนี้ก็โอ้มันมันเคียงคิ้วก็น่าจะร้อยห้าได้นะลุง
ตัวนี้ก็ โนร้อยห้าสิบ
อย่างต่ำๆของลุงร้อย
ร้อยห้าสิบ
สี่สิบขึ้นนะลุงเนาะ
ครับ
มีวัวแดงอยู่เยอะไหมครับลุงตอนนี้
เอ๊ะผมก็ไม่ได้เช็คละ <laughs> ว่ากี่ตัว
อ๋อ ส่วนมากถามฝูงไหนเขาไม่ค่อยนับนะครับลุงเนาะ
เออ เออไม่ค่อยได้นับแล้วครับ
เนาะ ไม่ค่อยได้นับกัน
ไม่ค่อยได้นับแล้ว
ตัวนี้ท้องยังครับลุงตัวนี้
ตัวนี้เป็นทับ เป็นทับอยู่วันนั้น
อ๋อมันขึ้นเป็นสัตว์แล้ว
เออ เออเป็นทับแล้ว น่าจะน่าจะผ่านแล้ว
น่าจะผ่านแล้ว
ครับ น่าจะผ่าน
มาแล้วพ่อพันธุ์
เออ
ตัวนี้ลุงซื้อมาเท่าไหร่ครับลุงตัวพ่อพันธุ์นี่ครับ
นี่สี่หมื่นห้าครับ
อ๋อซื้อสี่หมื่นห้ามา
ครับ
แล้วเราก็มาเลี้ยงให้มันโตขึ้นใช่ไหมครับลุง
ครับ
เห็นลูกยังครับลุงตัวนี้
ยังเลยครับเพิ่งทับได้สามตัว
อ๋อเพิ่งเอามาใหม่
เมื่อเนี่ยก็เพิ่งเอามาใหม่เอามาได้ยังไม่
ครับ อ๋อตัวนี้เป็นลำปีเยอะนะครับลุงตัวนี้
เออเนี่ยนี่เนี่ยตัวเนี้ย
โอ้ยตัวนี้มันสูงนะครับลุงสูงไปร้อยสี่สิบเลยครับ
ครับ
ตัวนี้ ชุดนี้สามตัวใช่ไหมครับลุงวัวหนุ่ม
ครับ ใหญ่อย่างนี้แหละตัวแดงอีกสองตัว
ครับ แล้วพวกแม่ดำนี่แหละครับลุง
<laughs> แม่ดำนี่นี่ก็ท้องครับ
ท้องแล้ว
ครับ
ไอตัวผู้ตัวไอตัวนู้นใช่ลูกมันไหมครับลุง
ไม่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 ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ของลุงมันก็เฟรมใหญ่พอสมควรนะครับลุง
ครับ
ร้อยสี่สิบขึ้นเป็นอย่างต่ำ
อ่า
อันนี้มันก็จะเดินกลับบ้านใช่ไหมครับลุง
ครับกินกลับไปเรื่อยๆ ครับ
อ๋อ ค่อยๆกินไป
อ่าครับ
ลุงครับเดี๋ยวรบกวนให้ลุงพาดู พวกแม่ลูกพวกแต่ละตัวหน่อยครับลุงว่าเป็นวัวเฟรมไหนไซส์ไหนยังไงบ้างครับลุง
ครับ ครับ อืมอันนี้แม่ไทยๆเดิมเลยเนี่ย
อ๋อนี่แม่ไทยๆนะลุงเนาะ
เออ
ลูกกี่ตัวแล้วครับลุงตัวนี้
ครับ สองตัวครับ
อ๋อลูกสองตัว
ครับ
ตัวนี้สีแดงสวยดีนะครับลุง
ครับพี่พี่สาวมันก็สีแดงพี่มันก็ตัวเมีย
อ๋อพี่เขาเป็นตัวเมีย
ครับ
แบบนี้แหละครับลุง
อันนี้ก็ลูกตวงแล้วเนี่ย
ลูกตัวหนึ่งละ
ครับนู่นก็ลูกตัวหนึ่ง
โอ้อ้วนดีนะลุงมันท้องแล้วเหรอครับลุง
ครับมันท้องอีกรอบแล้ว
ตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบมีนะลุงเนาะอย่างต่ำๆร้อยสี่สิบมี
ครับ
ร้อยสี่สิบ
ครับ
ไปถึงร้อยสี่สิบห้า
อันนี้เนี่ยแม่มันไทยใหญ่อะ
อ๋อ
อ่า
คนนี้เป็นไทยใหญ่
แต่ลูกมันมากายหมดแล้ว
ครับ
พอเปลี่ยนพ่อเรื่อย
เราเปลี่ยนเรื่อยใช่ไหมครับลุง
ครับ
กี่ปีประประมาณกี่ปีครับลุงเราเปลี่ยนครั้งหนึ่งครับ
สี่ปีห้าปีนี่แหละครับ
แล้วเอาแล้วไอ้ลูกชุดก่อนๆล่ะครับลุง
ไม่ ลูกลูกชุดแรกนี่ ถ้าลูกของมันอย่าให้พ่อมันทับ
อ๋อ
พอพอ พ่อจะทับลูกในขายออกเปลี่ยนใหม่เลย
เราขายเลย
ครับ
อ๋อ เราใช้วิธีนี้
ครับ พอ ลูกคอกแรกมันจะ พ่อมันจะทับเราก็เอาออก เปลี่ยนใหม่
ตัวนี้เลี้ยงลูกไหมครับลุงตัวนี้ตัวแดงนี่ครับ
ตัวนี้ท้องอยู่ครับ
อ๋อวัวท้อง
ครับ แม่สาว
เคยขายบ้างไหมครับลุงแม่ท้องแบบนี้
ไม่ขายไม่ได้ขายสักที
ไม่ได้ขาย
ครับ
ถ้าจะให้เปิดราคาสมมุติมีคนขอซื้อถ้าถ้าถ้าลุง
โอ้
จะขายขายประมาณเท่าไหร่ครับลุงถ้าอย่างนี้
โอ้ไม่ไม่กล้าขายครับ
หรือว่าส่วนมากเราไม่เคยขาย
<laughs> ครับเพราะไม่เคยขายงัว ท้อง
ส่วน
ไม่ได้ขาย
ส่วนมากจะขายแต่ลูกมัน
ครับจะขายแต่ลูก
อ๋อ นอกจากว่า
จะจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์
ญาติพี่น้องหรือว่าคนที่อยากได้จริงมาหาถึงที่มาคุยค่อยคุยเอา
เออ ครับ
เราต้องดูคนก่อนไหมลุงถ้าเรารักมันแบบนี้ครับ
ครับก็ต้องดูคนน่ะ
ตัวเขางุ้มงุ้มนี่กี่ปีแล้วครับลุงเนี่ย
นี่ลูก ห้าตัวแล้วมั้งครับ
อ๋อลูกห้าตัวแล้ว
ครับ
ของลุงนั่นจะเป็นวัว
เขาเขาเรียกเขาเรียกงัวเขาบี้อะ
ครับเขาบี้
เขาบี้
พวกตัวสีขาวๆส่วนมากเนื้อหนังมันดีนะลุงเนาะ
ครับ
สังเกตดูหลายตัวแล้วครับมันจะเป็นวัวที่ค่อนข้างเจ้าเนื้อหน่อย
อืม
เดี๋ยวลุงพาดู วัวหนุ่มสามตัวนั้นหน่อยได้ไหมครับลุง
เอ๊ไปไหน
ที่ว่าจะขายได้ครับ
เอ๊ไปทางไหนละ <laughs> นู่นครับอยู่ด้านนู้นอยู่ด้านนู้น อยู่ทางนู้นอยู่นู่น
เดี๋ยวให้ลุงพาชมแป๊บหนึ่งครับแต่ตัวนี้ยังไม่ถึงเกณฑ์ใช่ไหมครับลุงตัวผู้น้อยเนี่ย
ยังครับอันนี้ยังไม่ได้น้อง
ยังไม่ได้น้อง
ยังไม่ได้ปีนะ ยังไม่ได้ขวบ
อ๋อ
นี่มีมีนี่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 ตัวนี้
อ๋อตัวแดง
ตัวแดงนี่แล้วก็แดงนี้
อ๋อแล้วก็ตัวแดงนี้
นี่ครับ เออสองตัวเนี่ย แล้วก็
ไอตัวเป็นลำปีใช่ไหมครับลุง
ไอตัวเป็นลำปีครับ ไปทางไหนล่ะ
เดี๋ยว ลุงลองยืนเทียบๆหน่อยได้ไหมครับ
ไอไอ ไอเป็นลำปีมันหายแล้ว
ว่าสูงได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
อืมครับ เนี่ยลูก
ลุงสูงร้อยหกสิบใช่ไหมครับลุง
เดี๋ยว
แต่ลุงลองยืนเทียบหน่อยครับลุง
ครับ สูงใหญ่
มันก็น่าจะมีเกือบเกือบร้อยสี่สิบนะครับลุงเนาะ ก็โตพอสมควร ขายเหมานะลุงเนาะสามตัว
ครับ
ที่เปิดราคาได้สำหรับฝูงลุง
ครับ
สามตัวถ้าได้ตัวละยี่สิบห้ามาเอาไปเลย
เออ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ร้องเผื่อต่อ
ครับไม่เพื่อต่อ
ครับ
<laughs> เพราะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ โอ้ยเขามาแย่งกันแล้ว
อ๋อ
ตัวละยี่ห้าเนี่ย
ช่วงนี้มันอืดกว่าเดิมเหรอครับลุง
เออช่วงนี้มันอืดหน่อย นู่นตัวขายไปแล้วได้ไปแล้ว
อ๋อไอตัวนี้คือตัวที่สามนะลุงเนาะที่จะเปิดอ๋อแต่นี้มันเป็นลำปี
ครับครับ ครับแต่มันหายแล้ว
มันเป็นนานยังครับลุง
มันเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะ
อ๋อปีที่แล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้หายแล้วนะลุงเนาะ
ครับ
มีแค่รอยโอ้ยตัวนี้มันใหญ่กว่าพวกนะลุงเนาะ
แผลเป็นมันกำลังกบ แผลเป็นมันกำลังกบ
ครับ
ขนกำลังกบ <laughs>
อันนี้สาวน้อยนี่ทับไปยังครับลุง
ตัวนี้ยังครับเพราะเป็นน้องตัวเมื่อกี้นี่
ครับ
นี่นี่โอ้ยไม่ใช่คนละตัวพี่สาวมันอ่ะพี่สาวมันเป็นทับแล้ว
ปากเท้าเปื่อยลุงมีเป็นบ้างไหมครับ
ปีนี้ไม่เป็นครับมันนานๆมันนานๆถึงจะเป็นนะครับ
ปีนี้ไม่เป็น แต่เคยเป็นใช่ไหมครับลุง
เออเคยเป็น
อันไหนอันตรายกว่ากันครับระหว่างลำปีกับปากเท้าเปื่อยนี่ครับ
สาม ผมว่า
อันไหนยากกว่าครับ
มันไอ้ปากเท้าเปื่อยมันจะอันตรายกว่ามันเพราะมันเป็นมันเป็นหมดฝูงอ่ะ
อ๋อเป็นทั้งฝูง
เออ ไอ้ลำปีนี่บางตัวมันก็ไม่เป็น
อ๋อ
มันเป็นบางตัว
แล้วอย่างปากเท้าเปื่อยลุงรักษายังไงครับ
ปากเท้าเปื่อยนี่ ผมเคยมีอยู่ปีหนึ่ง เขาให้ไปเอาวัคซีนที่สัตวแพทย์มาฉีดแล้ว ฉีดได้เดือนสองเดือนเป็น โอ้ปีนั้นระบาดแรง
อ๋อ
ก็ก็รักษาก็ใช้พวกเพนสเตปพวกยา ยาไอ้ ปกรมปศุสัตว์นี่แหละครับ
ครับ ถ้ามันเป็นเยอะอย่างนี้โอ้โหค่ายาหมดเท่าไหร่ละครับลุงอย่างนี้
ฉีด โอ้ยซื้อเป็นยกกล่องยกลังเลย
ทีหนึ่งซื้อยกลังเลย
งัวเยอะๆอย่างเงี้ย
เหนื่อยหน่อยนะครับลุงงั้น
เออ ปีนั้นผมหมดไปหมื่นห้าซื้อค่ายาแล้ว
โอ้ แค่ค่ายา
ครับ <laughs> ครับ
หมดวัวไปตัวหนึ่งเลย
หมดไปหมื่นห้า
ลำปีนี่ไม่อันตรายเท่าเนาะลุงเนาะ
เออ ครับไม่อัน
ในในในที่เราเลี้ยงอยู่ที่เราเคยเจอมา
เออที่เราเจอเนี่ยไม่อันตรายเหมือนปาก
ครับ
เท้าเปื่อยครับ
เท้าเปื่อยครับ เพราะมันมาแรกๆนี่เราเห็นมันพี่น้องแชร์มาในเฟซมันมีตายมีตุ่มขึ้นเยอะเราก็กลัวพอสมควรเนาะ
อืม ของเรา ของเราไม่เคยตายก็เลย ไม่ไม่ไม่น่ากลัว
ครับ ลุงครับ ผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องหน่อยครับลุง
ครับได้ครับก็ ศูนย์แปดสองหนึ่งสี่หก สี่ห้าห้าสอง
ครับเดี๋ยวผมเอาเบอร์ขึ้นไปนะครับนะลุง
ครับ ครับครับ
พี่น้องจะได้ติดต่อลุงได้
ครับครับ
ส่วนอาการเจ็บป่วยพวกการเลี้ยงนี่โทรปรึกษาลุงได้ไหมครับลุง
อืมผมก็ไม่ค่อยแน่ใจครับเอาโทร <laughs> ปรึกษาหมอดีกว่าครับ <laughs> ครับ
ครับปรึกษาหมอดีกว่า แต่ถ้าการเลี้ยงนี่พอได้อยู่
ครับได้อยู่ครับ
อ๋อแต่ถ้าประสบการณ์ถามประสบการณ์ที่เราเคยเจอเราก็จะพอบอกได้แนะนำได้เนาะ
การเรียน ครับครับ
ครับ สุดท้ายนี้เดี๋ยวขอขอบคุณลุงรัตน์มากครับผมที่แชร์ความรู้มาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันครับลุง
ครับ
ครับขอบคุณครับลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ